วันนี้น้องมดก็จะมาตัดกอหญ้าหวานอิสราเอลนะเนื่องจากตัดให้น้องไก่กินไม่ทันนะคะ
คะ
แล้วก็ต้นยาวค่ะ แล้วแวะมาดูตรงนี้กันหน่อยค่ะ
ค่ะ
พื้นที่นี้ก็จะสร้างโรงเรือนน้องไก่ใหม่หญ้าหวานอันนี้น้องมดก็ปลูกให้น้องไก่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
ใหม่
แต่กอใหญ่แล้วก็ลำต้นยาวมาก
ค่ะ
ดังนั้นน้องมดก็จะทำการตัดให้เหลือต้นสั้นๆ เพื่อจะได้งอกขึ้นมาใหม่การขยายหญ้าหวานก็ไม่ยากเลยค่ะ
กันค่ะ
แค่ตัดลำต้นที่มีรากงอกออกมานะคะ แล้วก็ทำการปลูกได้แล้วค่ะและน้องมดก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อทำการปลูกเพิ่มค่ะ จะต้องเตรียมแหล่งอาหารให้กับน้องไก่อีกเยอะค่ะ เพราะว่าน้องไก่จะมาลงใหม่ด้วยนะคะ ตัดไปตัดมานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่จะเสร็จแล้ว ซึ่งไม่ได้ตัดทิ้งหมดนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็ยังเก็บไว้อีกโซนหนึ่งค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นกอที่น้องมดตัดก็จะทำกันงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ หลังตัดเสร็จนะคะ วันนี้มีพี่ๆช่างมาส่งตู้ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะแวะไปดูกันหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ทำกันปูพื้นอยู่เลยค่ะ ได้ตู้มาแล้วสวยงามเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดจะเดินสำรวจดูรอบๆหน่อยนะคะ แอบเห็นมดมาเยือนแล้วค่ะ เยอะด้วยนะคะ น้องมดก็จะใช้สเปรย์เดอะบอมตัวนี้ฉีดไปเลยค่ะ กลิ่นไม่รบกวนพี่ช่างเลยนะคะ มีกลิ่นหอมกลิ่นตะไคร้ออร์แกนิกค่ะ
เป็น
ปลอดภัยทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยง ทำอะไรที่บ้านเสร็จนะคะ ก็จะแวะขึ้นมาที่ร้านค่ะ ข้างๆร้านก็จะมีคาเฟ่ด้วย แวะมาดูกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไหนจะต้องจัดสวนอีก และน้องมดมาร้านที่ไรนะคะ
ค่ะ
ก็จะดูแลความสะอาดในร้านด้วยค่ะ ใช้สเปรย์เดอะบอมนะคะ ฉีดเป็นสเปรย์อากาศค่ะ ไม่รบกวนลูกค้า ไม่ได้ฉีดแค่ในร้านนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะเดินดูรอบๆด้วยค่ะ มีทั้งหมด 4 สูตรนะคะ แต่สูตรที่น้องมดใช้บ่อยเลยค่ะ ก็คือไล่มดแมลงยุงจะมีสูตรไล่หนูนะคะมาฉีดตรงห้องเก็บของหรือว่าเครื่องสีข้าวพ่อนะคะ
แล้วก็
ส่วนมากนะคะมดก็จะเดินมาเป็นทางแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
น้องมดก็ใช้สเปรย์ไล่ฉีดไปเลยสามารถฉีดในห้องครัวห้องน้ำห้องนอนได้หมดเลยนะหรือว่าร้านอาหารร้านผลไม้ร้านคาเฟ่ก็ฉีดได้ทั้ง 4 สูตรนี้น้องมดก็จะมีไว้ติดร้านตลอดเลยค่ะ
ค่ะ หรือ ค่ะ